เอาเริ่มการสวัสดีเพื่อนน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สัตว์เลยรีวิวนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 3 แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผู้โชคดีจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยตัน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 เขาคือไรโน่คิง นั่นเองนะครับสำหรับ King Rhino นะครับก็มาจาก mod โดโดเร็กนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากเล่น mod นี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมใครมี Steam ก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนกายภาพของ Rhino King กันบ้างนะครับว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับดูจากมุมนี้ต้องบอกว่าเท่มากนะครับองค์ประกอบนี่คล้ายๆกับรถถังหุ้มเกราะเลยเดียวนะครับดูจากส่วนข้างหน้าของ Rhino King เนี่ยเหมือนจะถูกหุ้มด้วยเหล็กกล้านะครับผมแหมแล้วข้างบนเนี่ยแหลมมากดูแล้วยังกับ ไอ้พวกรถไถดินเลยทำนองนั้นนะครับส่วนที่ทำเป็นเขี้ยวออกมานะครับดูดีๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นขาของแมงมุมนะครับมีด้านบนอีกนะครับดูครับ นี่ตัวบ้าอะไรแดกแมงมุมไปใช่ไหมเนี่ย และในตัวของมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีขนอยู่ด้วยนะฮะขนแบบ ปลิวปุ๊บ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 เลยนะครับผมสำหรับ Rhino King ฝั่งนี้ก็น่าจะมีคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันนะครับทั้งตัวเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยเหล็กกล้านะครับซึ่งมีหนามอยู่รอบตัวเลยดูแล้วเนี่ยอันตรายไม่ใช่ย่อยนะครับผม นะครับด้านนี้ก็น่าจะคล้ายกันนะคล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างบนกันบ้างนะครับอึ๊บขึ้นมา โอ้โห ส่วนข้างบนเอ้ยเดินได้ด้วย ก็แน่แหละเราขี่มันอยู่ครับส่วนของด้านบนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับมีแบบ นะเป็น เรียกอะไรอ่ะคล้ายๆขนติดแอร์นะครับผมเหมือนมีแอร์ในตัวนะครับแน่นอนนะครับดูนะครับดึงโอ้โหอะไรจะฟูฟ่องขนาดนี้นะพ่อคุณนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลเวลกันก่อนนะครับของ Rhino King ตัวนี้ครับว่า summon ออกมาเนี่ยจะเลเวลเท่าไหร่นะครับผมไปดูกันเลย โอ้โห Rhino เอาเลเวลอะไรวะเนี่ยลบหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน2,147 483,536 พันล้านนะครับผมโอ้ ขอโทษนะครับเช็ดเคเช็ดเคเช็ดเคมึงจะเวอร์ไปไหน <laughs> แล้วนี่เลเวลเหมือนจะมีเลเวลยังไม่เต็มนะเหมือนเราจะสามารถอัพเลเวลได้อยู่อัพเลือดไปนะครับ อุ้ย เวลาอัพเลือดเนี่ยเหมือนจะลงไปนอนกับพื้นโอ้โห ตัวใหญ่เกินไปแล้วพวกคุณใหญ่มาก ดูครับอัพเลือดแล้วอัพ damage ด้วยอ่ะโอ้โหความเร็วอยู่ที่ 1,113 โอ้โหมันจะเร็วขนาดไหนวะเนี่ย ดูครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะครับเวลาเราอัพเลเวลเนี่ยเหมือนเขาจะลงไปนอนกับพื้นด้วยฮะนี่ตัว ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ขนาดนี้ดูไงก็ไม่ cute เดซุโตะแน่นอนนะครับดูไงก็น่ากลัวมากกว่านะโอเคครับหลังจากที่เราดูกายภาพของมันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถของมันนะครับว่าจะเบอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับไปกันเลย อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นก่อนฮะ อึ๊บเอ้ยอึ๊บเรียบร้อยอู้ ค่อยๆเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปฝั่งไหนฝั่งนู้นแล้วกันนะครับฝั่งนู้นนะครับอันนี้มันถอยหลังอะเนี่ยเดี๋ยวนะแค่ถอยหลังเลเวลก็อัพเหรอเกินไปแล้วพวกคุณเอา <laughs> เอาลุก กิ้งครับ ทางออกทางนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ขึ้นเวทีน้อย อ๊บอ๊บอ๊บ อุ๊บ ว้าโอ้ <laughs> วิ่งไปชนหิน คลิกขวา ขวาไม่มีอะไรเลยคลิกซ้าย เป็นการเอาโอ้ เหมือนเป็นการเอาหัวชนแบบปกตินะครับผมส่วนตัว C ตัว R Space Bar ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ อย่าบอกนะตัวเทพขนาดนี้สามารถตีได้แค่ครั้งเดียวนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเลยครับเดี๋ยวเรามาลอง damage ก่อนดีกว่านะครับอึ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 บ ตัวข้างล่างนี่ โอ้โห ทำไมมันเลี้ยวนานเหลือเกินไม่ใช่ทำไมมันเลี้ยวยากเหลือเกิน นี่ครับเวลากด shift นะครับพอมันวิ่งเนี่ยเหมือนจะชนทุกอย่างพังเลยฮะ โอ้โห ข้างหน้ามียูนิคอร์นอยู่ว่ะ ทืบดิ บึม บึมโอ้โห damage 225 ล้านนะครับผม เตือนจริงๆนะพวกคุณ ตัวอะไรอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ อ๋อเหมือนจะมาจาก mod ดิจิมอนนะครับผม แล้วนั่นตัวอะไรวะเนี่ย เอาวะมีแต่ตัวแปลกๆเดี๋ยวเรามาจัดการในพวกนี้ก่อนครับลุยสองตัวนี้มันตีอะไรอยู่พัว เอ้ยพัวโอ้โห เดี๋ยวนะนี่กดนี่วิ่งแล้วเหรอ น้องครับเหมือนจะมีบั๊กอยู่ครับอันนี้เดินปกติเดี๋ยวน้องสังเกตดูนะครับ อันนี้เดินปกตินะครับ นี่เดินปกตินะเดี๋ยวพี่จะกดชิปนะครับคราวนี้เนี่ยจะเป็นการกดชิปวิ่งนะครับ ดูครับ เหมือนกดชิปเนี่ย จะเดินช้ากว่าเดิมฮะ แต่เหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆครับผม โอ้เจ๋งว่าเหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะฮะนี่ครับตอนแรกเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยอาจจะช้านะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วชนทุกอย่างพังหมดนะฮะ โอ้โห เอา ชนไม่ได้เหรอ อะไรวะ นี่ไง ชนหินได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถชนสัตว์ได้แม่งโคตรแปลกอะชนหินพังเนี่ยนะ เอ้ย โอ้โห damage สุดยอดนะครับมันบอกว่าเยี่ยมมากอ้าวตัวอะไรมันตีเราเนี่ยไอตัวเล็กๆมันคือตัวอะไรวะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิคือตัวแบบตัวมันใหญ่มากแล้วเราก็ มองทุกอย่างเนี่ยโคโลมอน แล้วก็แบบมองทุกอย่างเนี่ยเล็กหมดเลยนะครับ เอาล่ะมา ต่อไปก็วิ่งกลับนะครับผมมาฝั่งนี้กันเลยไป อึ๊บอึ๊บเรามาทดสอบความเร็วกันก่อน โอ้ย โอ้โห ดูครับผม ชนหินมัน มา ปูนปูนตุ่มโอ้โห เอาแล้วทำไมลงน้ำเร็วจังวะโอ้โหตรงนี้มีกาเบสเยอะเลยการกาเบสเลย เยอะโอ้ยตรงนั้นมีแมงมุมไฟอยู่ด้วยฮะ นี่โอ้โห ยังเถื่อน มาสู้เลเวล 2,000 ล้านเหรอฮะ แม่งแบบเลเวลเยอะจนติดลบอะคิดดูกัน วะ มือ ยังไง โอ้ยไม่โดนไม่โดนไอหมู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 เอา อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ โอ้ยตรงนี้เยอะมากเลยนะครับนี่ไงนี่ไง พังจงพังทุกอย่างจงพังพินาศ ต้นไม้ก็ไม่กลัวไม่หวั่นไม่หวั่น โอ้โหอะไรอะไรอะไรก้าวหาง ก้าวหางอะไรอะไร ตีไม่โดน โห โหไอ้เจ้าหางมันเอาเรื่องนะครับผม รอดมารอดมา เนื่องจากเราหันตัวลำบากนะครับเพราะงั้นเราต้องรอดมาไกลๆก่อน ในเรื่องการ วิ่งกดชิปค้างเนี่ยยังไงเราก็เร็วกว่าแล้วฮะ มาแล้วค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวรถตุ้มเป็นยังไงมาไอ้แมงมุมพัว อิช กระจอกมากบอกเลยนะครับนี่จะไม่มีใครนะครับ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีใครนะครับสามารถสู้กับ King Rhino ได้ครับเพราะงั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปให้คะแนนมันนะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ขอจัดศึกมันๆให้มันก่อนดีกว่านะครับผมไปกันเลยโย่ เอาละครับตอนนี้นะครับเป้าหมายของเราเจอแล้วครับผมเป็น Mega Death Wall นะครับเลเวล 1,200 ล้านนะครับผม ล้านเดียวก็ลำบากแล้วนะฮะเจ้าไลโน่ นี่เป็นศัตรูของแกแล้ว เอาเลยครับไรโน่ของเราน่าจะพร้อมแล้วฮะตอนนี้วิ่งแล้วครับอึด อึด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 ติดเครื่องนะครับสำหรับเจ้าไลคิงไรโน่ครับผมอืดอืดอืดปั๊มมืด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 โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดเจ้าคิงไรโน่ได้แล้วเจอตัวการแล้วเจอตัวการแล้วเอ้ยเลย <laughs> มันออกมาแล้วคิงไรโน่โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับสำหรับเมกาเดดวอร์ม โอ้โห จิก300 ล้านโอ้เข้าไปใกล้ ขอหนึ่งที ตายไหมยังไม่ตายครับผมเจ้าคิงไรโน่ตีคง2ที3ทีโอ้โห อ้าวตายแล้วนะครับผม โอ้โหเจ้าตัวเมื่อกี้กัดแรงกว่าเราอีกนะครับสำหรับเมกาเดดวอร์มนะครับพลังกัดของเมกาเดดวอร์มอยู่ที่300 ล้านนะครับผม แต่เจ้าคิงไรโน่เนี่ยตีแค่200 ล้านนั่นเองนะครับที่มันสู้ไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะเลือดของมันมากกว่านะครับที่น้อยกว่าเจ้าคิงไรโน่ของเรานะครับแต่ดูจากขนาดตัวของโอ้โหเมกาเดดวอร์มนี่คือใหญ่ยักษ์มาก ดูดิ โอ้โหน่ากลัวสุดๆอะนะฮะก็ทำได้ดีมากนะครับสำหรับคิงไรโน่ของเรา นะครับเยี่ยมไปเลยนะฮะเอาละครับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนนะครับเป็น part ของการให้คะแนนเจ้าคิงไรโน่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคิงไรโน่เนี่ย จะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผม คะแนนของคิงไรโน่ที่ได้ไปคือ 9 คะแนนครับผมเย้ สำหรับ King Rhino นะครับที่ได้คะแนนไป 9 คะแนนเนี่ยก่อนอื่นต้องบอกกันว่าพี่ประทับใจในส่วนของการครีเอทีฟนะครับผมและ การสร้างสรรค์ของผู้สร้าง mod นะครับที่ทำให้แรดเนี่ยมีความเท่ขนาดนี้นะครับปกติแรดเนี่ยจะดูแบบอือนะครับเต็มไปด้วยขนรุงรังและดูน่าเกลียดด้วยนะครับแต่ว่าแรดตัวนี้สุดยอดไปเลยครับต้องบอกว่าเหมือนกับรถถังที่ วิ่งได้เลยนะครับผมสุดยอดมากนะครับผมส่วนคะแนนที่ตัดออกไปเนี่ยได้เป็นส่วนของการบังคับครับผมค่อนข้างที่จะใช้งานยากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับกดชิปเนี่ยก็ต้องรอให้มันชาร์จก่อนนะครับถึงจะเร็วนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ขัดใจมากนะครับแต่ถ้าตามคอนเซปต์แล้วก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาน้องเพียงเท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามชม EP ต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายครับ